กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาข่าวคราวของพระเถระชั้นผู้ใหญ่พระฝ่ายปกครองได้ทำอะไรอย่างว่ากับผู้หญิงคนหนึ่ง พระเหล่านั้นเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังๆระดับประเทศมากมายหลายวัดเลยทีเดียว เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อจริงๆครับท่านผู้ฟังว่าพระระดับนี้ชื่อเสียงก็กระจรกระจายไปไกลแสนไกลบารมีก็มากล้นเกินพรรณนา จะกลับมีอะไรอย่างว่ากับผู้หญิงคนนี้ได้ ไม่ใช่ว่าบูลลี่เธอนะครับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวยเด่นเลิศเลออะไรเลยอ้วนๆดำๆไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่ทำไมบรรดาพระเถระชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้ ถึงได้ไปผูกจิตสมัครรักใคร่เจ้าหล่อน บางคนถึงกับโงหัวไม่ขึ้น บางคนก็โอนเงินหลายล้านบาทให้เธอใช้ ทั้งๆที่ถ้าหากว่าพระผู้ใหญ่เหล่านี้เป็นผู้ที่มีความมักมากในเรื่องของกามโลกี ก็สามารถที่จะคัดสรรผู้หญิงที่สวยงามได้มากกว่านี้ มาสนองตัณหาให้กับตัวเอง แต่เหตุผลกลใดก็ไม่อาจจะทราบได้ พระเถระชั้นผู้ใหญ่มากมาย จำนวนคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณสิบรูป แต่ในข่าววงในรายงานมาว่ามีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ได้มีอะไรอย่างว่ากับผู้หญิงคนนี้มีจำนวนกว่ายี่สิบรูปเลยทีเดียว ก็เลยมาตั้งข้อสงสัยดูครับท่านผู้ฟังหรือว่าผู้หญิงคนนี้ เธอจะวางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้ และแผนการของเธอก็จะสามารถรวบหัวรวบหางพระเถระชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้ได้ และสุดท้ายก็อาจจะมีพระผู้ใหญ่ที่ตกลงปรงใจทำอะไรอย่างว่ากับเธอด้วยความสมัครใจ แต่อาจจะมีพระผู้ใหญ่บางรูปครับ ที่อาจจะถูกแผนการของผู้หญิงคนนี้ทำให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้นั่นเอง วันนี้จะขอพูดถึงนิทานเรื่องหนึ่งครับสมมุติว่านางเอกชื่อว่าน้องก๊อฟก็แล้วกันนะครับ น้องก๊อฟผู้นี้เป็นหญิงสาวที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ หุ่นห้างก็ค่อนข้างจะจ้ำม่ำเจ้าเนื้อสักนิดนึง แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดี บวกกับฐานะทางบ้านก็เข้าขั้นคหบดีเลยทีเดียว น้องก๊อฟผู้นี้ชอบทำบุญใส่บาตร ชอบถือศีลภาวนาและที่สำคัญเธอยังมีความลับที่ไม่สามารถจะบอกใครได้ นั่นก็คือน้องก๊อฟเธอชอบพระครับ ยิ่งพระเป็นพระผู้ใหญ่ เทศเก่งสอนเก่ง มีชื่อเสียงโด่งดัง น้องก๊อฟก็ยิ่งจะชอบเป็นพิเศษ เรื่องราวนี้มีเพียงแค่แม่กลอย แม่ของก๊อฟเท่านั้นที่รู้ ส่วนคนอื่นไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนเดียว และในช่วงเวลาต่อมาก็มีพระผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่ง เดินทางมาที่งานบุญประเพณีที่หมู่บ้านที่ก๊อฟอาศัยอยู่ ก๊อฟดีใจมาก เธอตื่นเต้น ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เจอพระเถระระดับผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ และด้วยความที่ก๊อฟเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันนั้นก๊อฟแต่งตัวสวยเช้ง แล้วก็เดินทางไปทำบุญที่วัดในตัวหมู่บ้าน และหลังจากที่ก๊อฟเห็นพระอคันตุกะเหล่านั้น ก๊อฟก็ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าเธอจะชอบใครดี เพราะว่าพระแต่ละรูปช่างแสนจะสง่างามเหลือเกิน ฐานะทางสงฆ์ก็เข้าขั้นใหญ่โต เป็นถึงพระระดับปกครองเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าเป็นพระเล็กๆ หรือว่าพระลูกชาวบ้าน พระเล็กๆแบบนั้นน้องก๊อฟไม่ได้สนใจครับ และด้วยความตื่นเต้นนี้หลังจากที่น้องก๊อฟทำบุญเป็นที่เรียบร้อย เธอก็เดินทางกลับบ้าน เอาเรื่องราวที่เธอพบเจอมาเล่าให้แม่เธอฟัง แม่ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้แม่ฟังอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะฮะก๊อฟ ก็ฉันไปทำบุญที่วัดมานะสิแม่ บุญประเพณีอ่ะ อ่ะเป็นไงอ่ะ ก็ทำเหมือนทุกๆปีไม่ใช่เหรอลูก ใช่จ้ะแม่ เพียงแต่ว่าปีนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสอ่ะ ท่านนิมนต์พระผู้ใหญ่มาจากกรุงเทพ แล้วก็มาจากตัวเมืองใหญ่ๆ มาจากวัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะจ๊ะแม่ อ้าวแล้วเป็นยังไงอ่ะมึง ฉันตื่นเต้นเหลือเกินน่ะ พระแต่ละรูปที่ฉันเจอบอกตรงๆว่าตรงสเปคฉันเหลือเกินจ้ะแม่ แก่ อ้วน ขาว พูดจายืดเยื้อ แถมสุภาพเรียบร้อยด้วยอ่ะ เห็นแล้วฉันน้ำเดินเลยอะแม่ โอ้ยลูกแม่น่ะชอบพระชั้นผู้ใหญ่ แม่รู้มาตั้งแต่เด็กๆและสมัยที่หนูเป็นเด็กอ่ะ เวลาที่พระแก่ๆมาเทศมาสอนน่ะ หนูก็ชอบทำหน้าทำตาตื่นเต้นตั้งใจ แล้วก็อุตส่าห์สู้ฟังการเทศของหลวงตาหลวงพ่อจนจบ แม่สังเกตแม่รู้จะลูก ใช่นะจ๊ะแม่ เพียงแต่ว่าฉันบอกตรงๆกับแม่ว่าฉันชอบพระเหล่านี้เหลือเกินน่ะ ฉันจะต้องทำยังไงดีล่ะจ๊ะแม่ รวบหัวรวบหางเลยสิลูก มันจะไปยากอะไรเล่า <laughs> เหมือนกับเมื่อก่อนไง ที่มีพวกพระมหาพระดังๆอ่ะที่ย้ายมาอยู่วัดเนี้ยก็โดนลูกสาวของแม่ take care หมด หนูก็เอาอย่างว่าก็ได้สิลูก ไม่ได้หรอกจ้ะแม่พระผู้ใหญ่เหล่านี้ดูท่าทางแล้วจะเข้าถึงยากอ่ะแถมยังมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทำการกีดขวางการเข้าไปกราบไปไหว้ด้วยนะแม่ดูท่าทางเขาจะห่วงครูบาอาจารย์เขาเหลือเกินน่ะ เอ้ยหวงเหิงอะไรกันเล่า ลูกศิษย์ลูกหามันจะสู้ครูบาอาจารย์ได้ยังไงอะไรว่าลูกสาวของแม่อะ ชอบจริงหรือเปล่าพระแก่พวกนั้นน่ะถ้าชอบแม่ก็พอจะมีวิธีนะ แต่ว่าถ้าแม่บอกวิธีไปแล้วอ่ะหนูต้องทำอะไรตามที่แม่บอก เรื่องอะไรล่ะจ๊ะแม่ ก็ถ้าเกิดว่าได้พระพวกนี้แล้วอ่ะ พระพวกเนี้ยไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเท่านั้นนะก๊อฟยังร่ำรวยกันอีกด้วยเงินทองแต่ละรูปโอ้ยเป็นสิบล้านยี่สิบล้านบางคนเป็นร้อยล้านพันล้านรู้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยวันวันรับกิจนิมนต์นะมีคนมาถวายเงินเยอะแยะมากมายลูกศิษย์ลูกหามาถวายทีก็หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไอ้พวกถวายห้าบาทสิบบาทไอ้ญาติโยมกิ๊กก๊อกพระพวกเนี้ยเขาไม่ครบลงนั้นลูกนะ จริงด้วยสิแม่ได้ถ้าเกิดว่าฉันได้กับพระพวกนี้แล้วว่า ฉันน่ะจะขอเงินเขาจะขอให้มากๆเลยนะจ๊ะแม่ ดีลูกดีถึงแม้ว่าบ้านเราจะเงินทองเยอะแยะอยู่ยังไงก็ช่างแต่มันก็ต้องได้รายรับบ้างอ่ะถือว่าเป็นค่าตัวลูกแม่นะ จะแม่ แล้วแผนการของแม่คือยังไงอ่ะ ก็พรุ่งนี้ ตอนเพลน่ะเอ็งอ่ะก็ไปเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพอะไรก็ได้เอาเป็นถวายเพลก็แล้วกันซื้อของให้เยอะแยะมากมายที่สำคัญน่ะ เอ็งควักเงินในกระเป๋าถวายให้เลยพระมีกี่รูปลูก แปดรูปจ้ะแม่พระที่มาจากกรุงเทพอ่ะ ถ้าแปดรูปเอ็งถวายไปเลยรูปละสองหมื่น แล้วก็ให้ไวยาวัจกรวัดเขาประกาศออกไมค์ให้ด้วยให้เป็นหน้าเป็นตาเรา พอลูกของแม่ถวายเงินรูปละสองหมื่นแล้วก็ตีสนิทเลยขอเบอร์ทงเบอร์โทรเอาไว้ บอกท่านว่าวันหลังจะไปถวายเงินให้ถึงวัด <laughs> แค่นี้นะลูกไอ้พระพวกนั้นน่ะก็ตกหลุมหลงกลลูกแม่แล้ว จริงด้วยจ้ะแม่พระพวกเนี้ยถึงจะไม่สนใจผู้หญิงแต่ก็ต้องสนใจเงินนะจ๊ะ ใช่ปฏิแก๊ส <laughs> จะแม่ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจัดการเลยก็แล้วกัน แล้วว่าแต่ว่า อืม ถ้าสำเร็จแล้วว่า จะเอายังไงต่อล่ะจ๊ะแม่ ถ้าเสร็จแล้วมันก็ไม่ยาก เอ็งอ่ะ ก็เอาเงินน่ะให้ท่านอีก ให้ไปเรื่อยๆจนตายใจนั่นแหละ อุ๊ยแม่ ทำไมต้องให้เยอะแยะเฟ้อแฟ้ขนาดเนี้ย ให้ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เงินฉันก็หมดซะก่อนสิ เอ้ย ก็ให้อีกแค่ครั้งเดียว พอเสร็จแล้วอ่ะ เอ็งก็นิมนต์พระแต่ละรูปอ่ะ เลือกเอา เอ็งอยากให้รูปไหนมาที่บ้านเราก่อน เอ็งก็เลือกเอา พอได้การแล้วอ่ะก็นิมนต์มา พอมาถึงอ่ะ ก็แยกท่านออกจากลูกศิษย์ใช้ลูกศิษย์ท่านไปซื้อของไกลๆเลย แล้วเอ็งก็วางยาสลบท่าน ดีหรือเปล่าลูก <laughs> นึกออกแล้วใช่ไหมเล่า <laughs> ตายปฏิแกตฉันไม่เอาเลยจ้ะแม่ แม่จะให้ฉันวางยาสลบพระก็หลับนะสิ ก็หลับอะสิ ก็พอท่านหลับแล้วมึงก็ถ่ายรูปถ่ายลา ถ่ายทุกทุกวินาทีที่มึงกับพระอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมึงอยากได้เงินเท่าไหร่มึงก็เรียกเอา ถ้าไม่ให้อ่ะมึงก็แบล็กเมลแม่งเลยลูก ตายแม่ แต่อย่างนั้นฉันไม่เอาหรอก ฉันก็มีความสุขนะสิ ความสุขอะไรของมึงอ่ะ ก็ฉันอยากได้พระเป็นผัวนะแม่ แม่วางยาสลบ พระก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ แล้วฉันกับพระจะมีอะไรด้วยกันได้ยังไงอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอาแผน บี ลูก แผน บี อะไรแม่ นี่ แม่มียาไวอาก้าอยู่ <laughs> ของพ่อมึงอ่ะ บางวันน่ะ แม่ก็ผสมน้ำให้พ่อมึงกินน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ แข็งโป๊กขึ้นมาก็มา take care แม่ <laughs> มึงเอาไปลูก เอาไปจัดการกับบรรดาพระผัวผัวของมึงทุกองค์ก็แล้วกันนะลูกนะ <laughs> ตายแล้วแม่ แม่อ่ะฉลาดเหลือเกิน สมกับเป็นแม่ของฉันจริงๆอ่ะ ฉันน่ะคิดไม่ผิดเลย ที่เกิดมาเป็นลูกของแม่อ่ะ ก็อย่างนั้นนะสิอินหนู จนเช้าวันต่อมา ก๊อฟก็เดินทางไปที่วัด แล้วก็เริ่มแผนการตามที่แม่บอก พอถึงเวลาเพล ก๊อฟก็ถวายเงินให้กับพระเถระชั้นผู้ใหญ่จำนวนถึงแปดรูป รูปละ สองหมื่น บาท ไวยาวัจกรวัดก็ประกาศถึงการมาทำบุญของก๊อฟในครั้งนี้ด้วย และหลังจากที่ถวายเงินเป็นที่เรียบร้อย บรรดาพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งแปดรูป ก็ต่างยินดีมอบเบอร์โทรศัพท์ให้กับน้องก๊อฟโดยน้องก๊อฟให้เหตุผลว่าอยากจะตามไปทำบุญกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้ถึงในวัดนั่นเอง รูปแรกก็คือพระอาจารย์อาจ พระอาจารย์อาจ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เทศโปรดญาติโยมได้อย่างไพเราะเสนาะหู และได้ฉายาว่าเป็นพระผู้ที่สามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจด้วย หลังจากที่งานวัดเสร็จสิ้นไปได้เพียงแค่ไม่นาน ก๊อฟก็ตัดสินใจโทรหาพระอาจารย์อาจที่วัด นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อืม ว่ายังไงเหรือโยม ใครเนี่ยที่โทรหาฉันน่ะ เออ อีฉันเองเจ้าค่ะ ก๊อฟ ก๊อฟวัดเหนือ ที่ถวายเงินให้เจ้าพระคุณถึงสองหมื่นบาทยังไงล่ะเจ้าค่ะ โอ้ ว่ายังไงเหรือโยม มีธุระอะไรจะให้ฉันทำหรือเปล่า หากมีอะไรที่ฉันพอจะทำให้ได้ ฉันยินดีมากนะ คนมีหัวใจใฝ่ธรรมะอย่างโยมอ่ะ ฉันสนับสนุนเต็มที่เลย ดีเหลือเกินเจ้าค่ะ พระอาจารย์ คือว่าวันเสาร์นี้พระอาจารย์ว่างหรือเปล่าเจ้าคะ ว่าง ทำไมเหรอ ก็อยากจะนิมนต์พระอาจารย์มาฉันที่บ้านนะเจ้าค่ะ โอ้ ได้สิ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยววันเสาร์เจอกันก็แล้วกันนะ เจ้าค่ะพระอาจารย์ หลังจากนั้นก็ถึงวันเสาร์ พระอาจารย์อาจก็เดินทางมาหาน้องก๊อฟถึงที่บ้าน พอน้องก๊อฟจัดสำรับภัตตาหารเสร็จสิ้น เธอก็แกล้งลืมกระป๋องสังฆทาน โดยให้คนขับรถของพระอาจารย์อาจเดินทางไปซื้อให้ในตัวจังหวัด พี่คะ ไปซื้อกระป๋องสังฆทานให้ก๊อฟหน่อยนะคะ พอดีว่าก๊อฟอยากจะถวายอ่ะ ก๊อฟลืมซื้อ ฝากไปซื้อหน่อยนะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ และหลังจากที่คนขับรถของพระอาจารย์อาจเดินทางไปที่ตัวจังหวัดเป็นที่เรียบร้อย ก๊อฟก็ได้บรรจงเอาไวอาก้าใส่ในอาหารให้กับพระอาจารย์อาจกิน หลังจากที่พระอาจารย์อาจกินเป็นที่เรียบร้อย แกก็เกิดคึกคักขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด หน้าตาของแกแดงก่ำ แถมแกยังรู้สึกร้อนเผาไปจนทั่วร่างกายอีกด้วย ความต้องการเรื่องอย่างว่าของพระอาจารย์อาจเริ่มสูงขึ้น แกไม่ใช่พระอรหันต์ครับท่านผู้ฟัง ไอ้เรื่องความต้องการเรื่องอย่างว่ามันก็ต้องมีเป็นธรรมดา อายุอานามของแกก็ไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่ เพียงแค่ห้าสิบปีกว่าๆเท่านั้นเอง และดูเหมือนว่าก๊อฟจะรู้ด้วยว่าตอนนี้เกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายของพระอาจารย์อาจ ก๊อฟจึงรีบเข้าไปประชิดติดตัวของพระอาจารย์อาจทันที พร้อมกับใช้ผ้าเช็ดหน้าบรรจงเช็ดไปที่เหงื่อบริเวณหน้าผากของพระอาจารย์อาจ เป็นอะไรเหรอเจ้าคะพระอาจารย์ ร้อนเหรอคะ ทั้งทั้งที่บ้านของก๊อฟก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำขนาดนี้ ดูสิ เหงื่อการเต็มหน้าเลยอะ น่าสงสารเหลือเกิน เดี๋ยวก๊อฟจะเช็ดหน้าให้ก็แล้วกันนะเจ้าคะ โธ่โยมก๊อฟแหมรู้สึกผิดผิดยังไงก็ไม่รู้ว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย และในที่สุดพระอาจารย์อาจแกก็ทำในสิ่งที่ไม่น่าจะให้อภัย เธอดึงร่างกายของน้องก๊อฟเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของตัวแก และสุดท้ายพระอาจารย์อาจ ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับน้องก๊อฟครับท่านผู้ฟัง และหลังจากที่เสร็จกิจแล้ว ก็รู้สึกว่าพระอาจารย์อาจผู้นี้แกจะไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยหรือว่า พระอาจารย์อาจแกอาจจะมีใจให้กับน้องก๊อฟก็ไม่อาจจะทราบได้ โอ้ยมีความสุขเหลือเกินน่ะ ตั้งแต่เกิดมาโอ้ครั้งนี้มีความสุขที่สุดเลย เอ้าพระอาจารย์บวชตั้งแต่เป็นเณรไม่เคยทำอะไรอย่างว่ากับใครไม่ใช่เหรอคะ ใช่ฉันไม่เคยทำอะไรอย่างว่ากับใครหรอก เพียงแต่ก็ดูในโทรศัพท์มั่งอะไอ้วับวับแวมแวมไอ้หนังเอวีอะฉันก็ดูบ้าง อุ๊ยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าอาจารย์ก็ไม่ใช่พระฝ่ายธรรมะนะสิคะ ก็ไม่นะสิฉันก็คนธรรมดานี่แหละ ฉันบอกตรงๆเลยว่าฉันดีใจเหลือเกินน่ะที่ฉันมีอะไรกับโยมก๊อฟ ฮึ ฉันน่ะหลงรักโยมก๊อฟตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วรู้หรือเปล่า จริงหรือเปล่าเจ้าคะ ก็จริงนะสิเอาละ พักเหนื่อยกันเนิ่นนานพอสมควรแล้ว ฉันขอต่อรอบสองกันแล้วกันนะจ๊ะ เจ้าค่ะแต่ว่า พระอาจารย์เจ้าค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านก๊อฟไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ก๊อฟอยากจะขอยืมเงินสักสี่ห้าล้านได้หรือเปล่า โอ้ยเอามากกว่านั้นก็ได้ ก๊อฟเป็นเมียฉันแล้วอยากได้เท่าไหร่ฉันก็ให้ อย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอยู่เลยขอซัดอีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกัน <laughs> พอพูดจบพระอาจารย์อาจก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกับน้องก๊อฟอีกเป็นครั้งที่สอง และหลังจากเสร็จกิจคนขับรถของพระอาจารย์อาจก็เดินทางมาถึง และพระอาจารย์อาจก็เดินทางกลับวัดทันที และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระอาจารย์อาจก็เดินทางมาที่บ้านของก๊อฟอยู่ประจำสม่ำเสมอ และทุกๆครั้งที่มาก็จะต้องทำเรื่องอย่างว่ากับก๊อฟทุกครั้งไปด้วย แต่รู้สึกว่าน้องก๊อฟคงจะไม่ได้จบที่พระอาจารย์อาจเพียงแค่คนเดียวครับ เพราะว่าเธอยังมีจิตหมกมุ่นกับพระผู้ใหญ่อีกเจ็ดรูปที่เหลือด้วย และเป้าหมายต่อไปก็คือหลวงพ่อแย้มแห่งวัดไร่ขานั่นเองหลวงพ่อแย้มผู้นี้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากวัดของแกก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังแถมพระประธานก็เป็นพระที่ดังเป็นอันดับต้นๆของประเทศ นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ เออใครเนี่ยโทรหาฉันน่ะ ก๊อฟเองเจ้าค่ะก๊อฟที่เคยถวายเงินให้หลวงพ่อสองหมื่นนะเจ้าค่ะ โอ้จำได้แล้วมีอะไรเหรอโยม คือว่า อยากจะกราบเรียนหลวงพ่อให้มาฉันภัตตาหารเพลที่บ้านสักวันเจ้าค่ะ ได้สิเดี๋ยวเอาเป็นวันไหนดีล่ะ เอาเป็นพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าเจ้าค่ะ ได้ได้ได้พอดีว่าพรุ่งนี้ไม่มีกิจนิมนต์ที่ไหนด้วยเอาละถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เจอกันก็แล้วกันนะ เจ้าค่ะ หลังจากนั้นพอถึงวันจันทร์หลวงพ่อแย้มก็เดินทางมาถึงที่บ้านของก๊อฟ ก๊อฟก็ดำเนินแผนการทุกสิ่งทุกอย่างกับหลวงพ่อแย้มไม่แตกต่างอะไรจากที่เธอทำกับพระอาจารย์อาจ และสุดท้ายหลวงพ่อแย้มเกจิผู้โด่งดังก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับน้องก๊อฟ พอสุขสมอารมณ์หมายแล้วหลวงพ่อแย้มก็เดินทางกลับวัด แถมกลับมาถึงวัดแล้วยังโอนเงินให้กับน้องก๊อฟอีกมากมายหลายล้านเลยทีเดียว หลังจากนั้นเป้าหมายต่อไปก็คือพระแหล่ เลขาเจ้าอาวาสดังแห่งวัดสายทาน ชื่อเสียงของแกกระจรกระจายไปไกลเหลือเกิน ก๊อฟอดรนทนไม่ไหวจึงได้วางแผนให้พระอาจารย์แหล่ผู้นี้เดินทางมาหาเธอที่วัด และหลังจากที่พระอาจารย์แหล่มาถึง ก๊อฟก็ทำการวางยาไวอาก้าให้พระอาจารย์แหล่กิน แต่ด้วยความที่พระอาจารย์แหล่ผู้นี้แกเป็นพระที่ค่อนข้างจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าก๊อฟจะวางยายังไง และจะทำท่าทางยั่วยวนแกสักเพียงใดก็ตาม พระอาจารย์แหล่แกก็ยังคงอดทนอดกลั้น แกไม่ยอมอยู่กับก๊อฟเพียงแค่ตามลำพังสองต่อสองแกต้องการจะกลับวัดให้ได้ จนต่อมาก๊อฟก็คิดว่าคงจะไม่สามารถโน้มน้าวอะไรพระอาจารย์แหล่ได้ เธอจึงได้เตรียมแผน เอ มาจัดการพระอาจารย์แหล่ นั่นก็คือในขณะที่พระอาจารย์แหล่เผลอ ก๊อฟก็ได้วางยาสลบไปในน้ำดื่มของแก และหลังจากที่พระอาจารย์แหล่กินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแกก็สลบเหมือดและก็หลับลงไป อาจารย์แหล่แกหลับลึกหลับแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝันก๊อฟก็จัดแจงถอดจีวรของพระอาจารย์แหล่ออกแล้วก็ปลดเปลื้องเสื้อผ้าของตัวเองออกแล้วก็ไปนอนกอดกับพระอาจารย์แหล่พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมกับภาพนิ่งเอาไว้ จนต่อมาพระอาจารย์แหล่ก็ฟื้นจากการสลบก็พบว่าตอนนี้ก๊อฟกำลังนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างๆตัวของแกนั่นเองแถมผ้าผ่อนของพระอาจารย์แหล่ก็หลุดลุ่ยไม่มีชิ้นดีร่างกายของแกก็เปลือยเปล่าล่อนจ้อน เออโยมนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็พระอาจารย์น่ะอยู่ดีๆก็ปลุกปั้มก๊อฟอ่ะก๊อฟทนแรงของอาจารย์ไม่ไหวสุดท้ายก็กลายเป็นของอาจารย์เจ้าค่ะ แบบเนี้ยก๊อฟจะทำยังไงดีอ่ะก๊อฟกลายเป็นของอาจารย์แล้วนะคะ โธ่เอ้ยแต่ว่าอาตมาจำได้ว่าอาตมาจะกลับวัดอ่ะ แล้วตอนนี้คนขับรถกลับมาหรือยัง ยังเจ้าค่ะ ก๊อฟอ่ะให้เขาไปซื้อกระป๋องสังฆทานที่ตัวจังหวัดน่ะอีกตั้งนานกว่าจะกลับมาเพราะว่ามันอยู่ไกลนะเจ้าค่ะ แล้วฉันไปมีอะไรกับโยมตั้งแต่ตอนไหนทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย ถ้าอย่างนั้นพระอาจารย์ก็ดูนี่สิเจ้าค่ะ รูปถ่ายของเราอะ รูปถ่ายรูปถ่ายอะไรอะ นี่ไงถอดเสื้อผ้าล่อนจ้อนทั้งสองคนนอนกอดกันด้วยอะ นอนกอดกันแต่ฉันหลับอยู่อะฉันไม่ได้ทำอะไรก๊อฟเลย ไม่รู้ว่าพระอาจารย์กับก๊อฟมีอะไรกันแล้วอะถ้าพระอาจารย์ไม่รับผิดชอบก๊อฟอะจะเอาภาพเหล่านี้ไปโพธนาให้ทั่วให้คนเขารู้เขาเห็นว่าพระอาจารย์แหล่ของวัดสายทานน่ะทำอะไรกับก๊อฟอะ โธ่ ถ้าอย่างนั้นมีอะไรที่ฉันพอจะแก้ไขได้บ้างหรือเปล่า ก็มี เพียงแต่ว่าอาจารย์นะต้องส่งเงินให้ก๊อฟใช้ทุกเดือนทุกเดือนนะ ก็ได้ ฉันจะส่งเงินให้ก๊อฟใช้แต่ว่าฉันก็ไม่ได้มีเงินมีทองเยอะแยะมากมายอะไรหรอกนะก๊อฟ ฉันส่งได้แค่เดือนละสองสามหมื่นเท่านั้นเองนะ ก็ได้สองสามหมื่นก็ได้เจ้าค่ะ และหลังจากที่พระอาจารย์แหล่กับก๊อฟ ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยคนขับรถของแกก็เดินทางมาถึง พอมาถึงพระอาจารย์แหล่ก็ไม่รอช้าแกก็เดินทางกลับวัดทันที และหลังจากนั้นพระที่เหลืออีกห้ารูปก็ตกเป็นเหยื่อของน้องก๊อฟคนสวยไปโดยปริยายครับท่านผู้ฟัง หลายๆคนก็แวะเวียนเปลี่ยนหน้ากันมา ก๊อฟก็จัดการคัดสรรเวลาให้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเธอมีความสุขมากมีผัวถึงแปดคนด้วยกันแถมพระแต่ละรูปที่เป็นผัวของเธอก็ยังให้เงินเธอใช้ไม่ขาดมือหลักแสนบ้างหลักล้านบ้างปนๆกันไป แต่แล้วเวลาเสวยสุขของก๊อฟก็คงจะมาถึงจุดสิ้นสุดครับ พอเมื่อวันหนึ่งหลวงพ่ออาจเดินทางมาทำอะไรอย่างว่ากับก๊อฟที่บ้าน และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยหลวงพ่ออาจก็นอนพักผ่อน ส่วนก๊อฟก็นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างๆแก หลวงพ่ออาจแกเกิดความสงสัยว่าทำไมก๊อฟถึงติดโทรศัพท์มากมายขนาดนี้หรือว่าโทรศัพท์ของก๊อฟมันจะมีความลับอะไรอยู่ หลวงพ่ออาจจึงแกล้งหลับแล้วแกก็หลีหลีตา กะจะดูให้แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าก๊อฟวางโทรศัพท์ไปแล้วเธอใช้รหัสอะไรที่จะเปิดโทรศัพท์ และหลังจากที่พระอาจารย์อาจทราบรหัสเปิดโทรศัพท์ของก๊อฟเป็นที่เรียบร้อยแกก็แกล้งหลับ ก๊อฟเธอเห็นว่าหลวงพ่ออาจหลับไปแล้วเธอก็หลับตาม หลวงพ่ออาจค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วก็หยิบโทรศัพท์ของก๊อฟไปเปิดดูในห้องน้ำอนิจจาครับท่านผู้ฟังพระถังซัมจั๋งช่วยด้วย พระอาจารย์อาจเปิดดูรูปภาพที่ก๊อฟบันทึกเอาไว้ มีจำนวนอยู่ถึง แปดหมื่น รูปภาพด้วยกัน แถมยังมีคลิปวิดีโอที่เธอได้ทำอะไรอย่างว่ากับบรรดาพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่อีกถึงแปดรูปด้วยกัน พระอาจารย์อาจแกเห็นดังนั้นแกก็เลยบันทึกรูปภาพทั้งหมดที่ก๊อฟบันทึกเอาไว้บันทึกลงไปในโทรศัพท์ของแกจนหมดสิ้น หลังจากนั้นพระอาจารย์อาจก็แกล้งหลับต่อบนที่นอนเช้าวันต่อมาพระอาจารย์อาจก็เดินทางกลับไปที่วัด แกระลึกในใจว่าต่อไปคงจะเกิดเรื่องยุ่งยากกับแกแน่นอนอีกอย่างแกก็โกรธแค้นชิงชังน้องก๊อฟเหลือเกิน ที่บังอาจสวมเขาให้แกได้ ด้วยความที่หลวงพ่ออาจแกกลัวว่าก๊อฟจะเอาเรื่องราวของแกไปเล่าให้ใครฟัง และแกก็คงจะคิดมากไปเองด้วย หลวงพ่ออาจจึงตัดสินใจเดินทางไปที่จังหวัดหนองคาย พร้อมกับลาสิกขาที่วัดดังแห่งหนึ่งที่นั่นด้วย และหลังจากที่พระอาจารย์อาจลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแกก็เดินทางไปที่สปป.ลาวแล้วก็เดินทางไปต่อที่ประเทศเยอรมันแต่ก่อนที่พระอาจารย์อาจจะเดินทางจากไป แกก็ได้มอบหลักฐานทั้งหมดที่เป็นรูปถ่ายและคลิปวิดีโอมอบให้กับตำรวจนายหนึ่งหลังจากที่ตำรวจใหญ่นายนั้นได้พบหลักฐานเป็นรูปถ่ายและก็คลิปวิดีโอที่น้องก๊อฟคนนี้ได้ทำอะไรอย่างว่ากับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่ถึงแปดรูป เขาก็ทำการสืบสวนแต่หลังจากที่พระผู้ใหญ่รู้ตัวแล้วว่านายตำรวจใหญ่นายนี้ได้รู้เรื่องราวของเขาทั้งหมด พระบางรูปก็ตัดสินใจโชว์สปิริตโดยการลาสิกขาเป็นการรับผิดชอบก็ถือว่าดีครับท่านผู้ฟัง รู้ว่าตัวเองผิดก็ลาสิกขาไปซะแต่ถ้าหากว่าไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรยืนยันการกระทำผิดของคนเหล่านี้ ผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่าพระทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังคงทู่ซี้อยู่ และก็คงไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ด้วย ส่วนน้องก๊อฟหลังจากที่นายตำรวจใหญ่เชิญตัวมาสอบปากคำน้องก๊อฟก็ถึงกับพลิกลิ้นเลยทีเดียว เธอสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างให้ตำรวจนายนี้ฟังแถมยังทำตัวเป็นประโยชน์กับรูปคดีอีกด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าน้องก๊อฟจะได้รับโทษฐานสถานใดบ้างจะหนักหรือว่าจะเบาก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่ว่าที่แน่ๆพระทุกรูปที่ได้ทำอะไรอย่างว่ากับน้องก๊อฟก็จะต้องลาสิกขาท่วนทั่วทุกรูปครับ ไม่ว่าจะเต็มใจมีอะไรกับน้องก๊อฟ หรือว่าจะไม่เต็มใจหรือว่าอาจจะถูกวางยาก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่ว่าความผิดของพวกท่านก็คือพวกท่านปล่อยตัวปล่อยใจพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงจนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา ก็ไม่ใช่ความผิดของใครหรอกครับ มันคือความผิดของพวกท่านนั่นเอง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ